นูอ่องแปดพลาดบ่ได้อีกแล้วอะ
ดึง เออยาวถ่ายเออ
เกิดบ่เกิดก็กินคือเก่านะเตรียมไว้เรียบร้อยเตรียมไว้เรียบร้อยเอา ผัดหนังผัดเจาะตำแล้วบ่ทางนั้น พูดผักนางอ่างหญ้าอืม กินหลายเลยเถาะหาเงินบ่เก่งคือเพิ่น อืม พู้น
มันก็อยู่ดีมีแฮง
อืมแต่อยู่ดีมีแรงพู้นแสวงน้อยรักผล โตนน้อยซะล่อน <laughs> อันนี้ ไร้สารซื่อสัตย์ตลอด <laughs> กินยามกินได้นั่นอย่าไปเคาะกันยามกินบ่ได้เด้อป๊อกป๊อกมาเด้อแนวมักขอลาสวนบักหุ่ง น่ะ ต้มบ่ทันเดือดบ่ใหม่
นี่ก็บัง
กำลังขึ้นกำลังขึ้นโอ้ คุมไฟเด้อเจ้าแผนกคุมไฟเด้อนั่น
ไม่ยากหรอก
ผักจักโรยอันคันเลือด ใหม่ใหม่แต่ว่าให้จ้างเขาลงคนให้ อืมเดือดจั่งคั้น คนใส่นี่เลย ปั๊บปั๊บ
กูรับปากไว้แล้วนะเว้ยมึงอ่ะเป็นคนเดียวที่ทำให้กูมีแฟนนะเว้ย ช่วยเพื่อน
นะ เดี๋ยวอัปเดตใหม่ ครับผม